สวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่องคนมีดวงในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มาคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2563 ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 63 ที่ผ่านมาซึ่ง ในสูตรหลักร้อยบนของเราก็ มานะครับมาหลักร้อยบนคือเลข 8 ตามสูตรการคำนวณ ต่อไปก็มาคำนวณในงวดวันที่ 1 กันยายน 2563 นะครับ สำหรับทางช่องของเราก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็มีดังต่อไปนี้คือ 1 มิถุนายน 63 ออก 8315672 ตัวล่างออก 24 16 มิถุนายน 63 ออก 516967 2 ตัวล่างออก 64 1 กรกฎาคม 63 ออก 3472582 ตัวล่างออก 83 16 กรกฎาคม 63 ออก 873286 2 ตัวล่างออก 53 1 สิงหาคม 63 ออก 569391 2 ตัวล่างออก 92 16 สิงหาคม 63 ที่ผ่านมานะครับก็ออก 945 811 2 ตัวล่างออก 88 นะครับ และในวันที่ 1 กันยายน 63 นี้ก็รอผลออกนะครับซึ่งทางช่อง YouTube คนมีดวงก็ นำแนวทางการคำนวณในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการคำนวณในสูตรหลักร้อยบนนะครับซึ่ง ตัวเลขก็เป็นไปตามผลการคำนวณนะครับก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้นำไปลุ้นรางวัล ของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายต่อไปนะครับ สำหรับสูตรหลักร้อยบนนี้ก็ เป็นสูตรเดิมนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็ นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับในคลิปวิดีโอในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 63 ที่ผ่านมา ก็มาดูสูตรตัวเลขได้แล้วนะครับ ก็จะใช้หลักแสน หลักพัน หลักสิบบนนะครับของรางวัลที่ 1นำมาบวกกันทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ หลักแสนเลข 8 หลักพันเลข 1 หลักสิบบนเลข 6 ก็บวกรวมกันได้ 15 นะครับจากนั้นก็ไปลบ 2 ก็เท่ากับ 13 13 ลบ 3 เหลือ 10 10 ลบ 1 เหลือ 9 นะครับ หลักร้อยบนที่ทำได้มี 5309 ในวันที่ 16 มิถุนายน 63 ออก 5 1 6 9 6 7 2 ตัวล่างออก 64 เลข 9 ก็มาเข้าหลักร้อยบนตามสูตรนี้นะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็ เป็นสูตรที่ เข้าต่อเนื่องนะครับ และก็หลุดไป1งวดนะครับสำหรับสูตรที่ได้คิดค้นในล่าสุดนะครับแต่ว่า ก็กลับมาเข้าต่อเนื่องอีกครั้งนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับซึ่งทุกคนก็สามารถ ดูตำแหน่งในแต่ละตำแหน่งและวิธีการบวกนะครับ ก็จะมีหลักร้อย4ตัวเลขนะครับให้ท่านผู้ชมได้นำไปลุ้นรางวัลของ สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายต่อไปนะครับ ก็ใช้รางวัลที่1เหมือนเดิมนะครับในงวดที่ผ่านมาเพื่อหาตัวเลขในงวดถัดไป ตรงนี้หลักแสนคือ5หลักพันคือ6หลักสิบบนคือ6นะครับ ก็จะเป็น5บวก6บวก6ผลรวมก็เท่ากับ17นะครับ จากนั้นนำ17ไปลบ2ก็เหลือ15 15ลบ3เหลือ12 12ลบ1เหลือ11ก็จะได้หลักร้อยบนคือเลข7เลข5เลข2เลข1นะครับ ซึ่งในวันที่1กรกฎาคม63ออก3 4 7 2 5 8 2ตัวล่างออก83เลข2ก็มาเข้าหลักร้อยบนตามสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรหลักร้อยบนที่ทางช่อง YouTube คนมีดวงได้คิดค้นขึ้นมา เพื่อเป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมฟรีๆนะครับ ก็ เป็นตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมได้ดูที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับว่ามาได้อย่างไรนะครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ตัวเลขก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าจะออกอะไร ซึ่งทางช่องคนมีดวงก็ คิดค้นสูตรต่างๆให้ท่านผู้ชมได้นำไป ลุ้นรางวัลนะครับ หรือจะรับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ ทางช่องคนมีดวงของเรา ก็คิดค้นในหลายสูตรบางสูตรก็เข้าต่อเนื่องบางสูตรก็หลุดไปก็ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ต่อไปก็ นำผลรางวัลที่ออกไปแล้วนะครับในงวดก่อนก็นำมาตั้งเหมือนเดิม ตรงนี้หลักแสนคือเลข3หลักพันคือเลข7หลักสิบบนคือเลข5นะครับก็นำมาบวก ทั้งหมดก็จะได้3บวก7บวก5ก็เท่ากับ15นะครับ15ลบ2ก็เหลือ13 13ลบ3ก็เหลือ10 10ลบ1ก็เหลือ9นะครับ หลักร้อยบนก็จะมี 5309 ซึ่งในวันที่ 16 กรกฎาคม 63 ออก 873 286 2 ตัวล่างออก 53 ก็ผิดนะครับสำหรับในงวดนี้หลักร้อยบนก็ไม่เข้านะครับ แต่ว่าตัวเลขก็ไปเข้าหลัก 10 ล่างและหลักหน่วยล่างนะครับคือ 5 และ 3 ก็ผิดไปนะครับสำหรับสูตรหลักร้อยบนของเรา ก็มีเข้ามีหลุดนะครับซึ่งตัวเลขก็ อาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับ ในงวดนี้ก็หลุดนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับในการคิดคำนวณในสูตร ต่างๆซึ่งสูตรตัวเลขก็ เท่าที่สังเกตก็จะเดินได้ประมาณ 5 งวดนะครับ ซึ่ง หลายๆสูตรก็จะหลุดประมาณนี้นะครับต่อไปก็เดินต่อ เนื่องต่อไปนะครับ ต่อไปก็นำผลรางวัลที่ 1 ในงวดก่อนนำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้หลักแสนคือเลข 8 หลักพันคือเลข 3 หลักสิบบนคือเลข 8 ก็จะเท่ากับ8บวก3บวก8เท่ากับ19นะครับ19ลบ2เหลือ17 17ลบ3เหลือ14 14ลบ1เหลือ13หลักร้อยบนก็จะมี9 7 4 3นะครับ ซึ่งในวันที่1สิงหาคม63ออก5 6 9 3 9 1 2ตัวล่างออก92เลข3ก็มาเข้าหลักร้อยบนนะครับ ก็เป็นไปตามผลการคำนวณนะครับซึ่ง เท่าที่สังเกตมาก็ หลัก10ล่างก็มาเข้าเลข9นะครับ ก็ อาจจะเป็นสูตรหลัก10ล่างได้นะครับสำหรับสูตรนี้เพราะว่าก็ หลัก10ล่างก็เข้าต่อเนื่องแล้วนะครับ เข้า5แล้วก็มาเข้า9นะครับ ต่อไปก็ คำนวณในงวดวันที่16สิงหาคม63นะครับ สำหรับ งวดวันที่16สิงหาก็ใช้เหมือนเดิมนะครับหลักแสน หลักพันหลักสิบบนนะครับหลักแสน5หลักพันเลข9หลักสิบบนเลข9ก็บวกรวมกันได้23 23ลบ2เหลือ21 21ลบ3เหลือ18 18ลบ1เหลือ17หลักร้อยบนก็จะมี3 1 8 7นะครับซึ่งในวันที่16สิงหาคม63ที่ผ่านมาออก9 4 5 8 1 1 2ตัวล่างออก88เลข8ก็มาเข้าหลักร้อยบนนะครับ และที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือเลข8ก็มาเข้าหลัก10ล่างด้วยนะครับ ก็เป็นสูตรที่น่าจับตาดูนะครับว่า ก็ใช้ทดแทนในสูตรหลัก10ล่างได้เหมือนกันนะครับในสูตรนี้ ก็เป็นไปตามผลการคำนวณนะครับก็มาเข้าหลักร้อยบนคือเลข8นะครับ และก็ยังไปเข้าหลัก8เป็นหลัก10ล่างนะครับก็เข้า3งวดติดแล้วนะครับในสูตรหลัก10ล่าง ต่อไปก็นำผล9 4 5 8 1 1และ88นำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้หลักแสนหลักพันหลัก10บนบวกกันนะครับ หลักแสนเลข9หลักพันเลข5หลัก10บนเลข1บวกรวมกันก็เท่ากับ15นะครับ15ลบ2เหลือ13 13ลบ3เหลือ10 10ลบ1เหลือ9นะครับ หลักร้อยบนที่ทำได้ในวันที่1กันยายน63มีเลข5เลข3เลข0เลข9นะครับ ก็รอดูว่าจะมา ตามนี้หรือไม่นะครับสำหรับสูตรหลักร้อยบน ก็ในสูตรหลัก10ล่างก็ อาจจะใช้ได้นะครับ เพราะว่าตัวเลขก็เข้าหลัก10ล่างมา3ครั้งแล้วครับแล้วก็ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่4จะเข้าต่อเนื่องหรือไม่นะครับ ก็เป็นสูตรที่ คิดคำนวณในสูตรหลักร้อยบนนะครับแต่ว่าหลัก10ล่างก็ใช้ได้มา3ครั้งแล้วนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube คนมีดวงของเรานั้นก็คิดคำนวณในสูตรต่างๆนะครับบางสูตรก็เข้าบางสูตรก็หลุดนะครับ ก็รอรับชมใน คลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับก็สามารถ กดติดตามและกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนคำว่าทั้งหมดด้วยนะครับถ้าชื่นชอบใน การคิดคำนวณของทางช่อง YouTube คนมีดวงของเรานะครับ ทางช่องของเราก็นำมาแบ่งปันฟรีๆนะครับก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube คนมีดวงของเรานั้น หลังจากที่ตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปแล้วก็ นำ คลิปวิดีโอ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมทันทีนะครับที่มีเวลาว่างก็ มานั่ง ถ่ายทำและคิดค้นสูตรต่างๆเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความ เป็นแนวทางต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับทุกๆคน